สรุปกันให้เห็นชัดๆนะคะว่าพรรคที่ได้คะแนนเสียงสูงสุดคือได้ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือพรรค CDU CSU ต้องอธิบายเพิ่มเติมหลายๆคนที่เพิ่งอาจจะติดตามการเมืองเยอรมันว่าทำไมพรรคนี้ถึงจะต้องมีพ่วงเป็น CDU กับ CSU จริงๆคือพรรคเดียวกันเขาอาจจะเรียกตัวเองว่า Union แต่ว่า CDU เป็นชื่อเรียกพรรคในเขตต่างๆยกเว้นในพื้นที่ที่เป็นรัฐบาเยิร์นเขาก็จะเรียกตัวเองว่า CSU ที่สองที่ตามมาติดๆที่เราก็ลุ้นอยู่ตลอดว่าเอ๊ะความเติบโตความก้าวหน้าของพรรคเขาจะเป็นอย่างไรนั่นก็คือ อาร์ เอฟ ดี ซึ่งเป็นพรรคขวาจัดๆนะคะนโยบายของเขาหลายๆอย่างหลายๆคนมีความกังวลผู้คนออกมาเลือกตั้งในการเลือกตั้งครั้งนี้สูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่มีการรวมชาติคือ แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กลุ่มผู้ลงคะแนนเสียงบ้างตรงนี้สำคัญนะคะหลายๆจุดเราอาจจะต้องมองกันไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ครูมองไปถึงเด็กๆและเยาวชนไทยที่จะมาเรียนต่อศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมนีเพราะคุณจะได้รู้ว่าเพื่อนๆนักเรียนหรือเพื่อนๆนักศึกษาที่เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่กลุ่มอายุน้อยเขามองกันยังไงคือถ้าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ปีกลุ่มนี้เลือกพรรค Die Linke ก็คือพรรคซ้ายเนี่ยมากที่สุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของเรื่องแรงงานทักษะจากต่างประเทศหรือคนที่มีฝีมือนะคะหรือคนที่มีความรู้ความสามารถที่อยากจะก้าวเข้าสู่ตลาดแรงงานที่เยอรมนีทางพรรค CDU CSU ก็ยังชูนโยบายว่าเราสนับสนุนอย่างเต็มที่เพราะประเทศเราขาดจริงๆและก็มีการผ่อนปรนเงื่อนไขสำหรับแรงงานที่มีทักษะสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง